ถ้าบ่ขุดใจเย็นนี่ก็บ่ได้ดีพี่น้อง โดนสับแตกหัก พูนอย่างสวย พูน ป๊าดงามแฮงพี่น้องหัวนี่ ใส่เกือบ2โล เฮ็ดของหวานได้หม้อหนึ่งพุ้นละพี่น้อง สวัสดีครับ ก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และก็ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดน มื้อนี้พ้อกับคนส่องป่าในรูปแบบหาอยู่หากินกับเสียมเด้อพี่น้อง พ้อกันบรรยากาศครึ้มฝนคือเก่าล่ะพี่น้องเช้านี้ แต่ว่าครึ้มซื่อๆบ่ตกดอกพี่น้อง เป็นฝนเป็นละอองปล่อยๆ พ้อกับคนส่องป่ามื้อนี้เดินเดี่ยวพี่น้อง ส่วนยายเกดเพิ่นขึ้นเขาลงห้วยหลายมื้อวานนี่ พักผ่อน มาลุ้นขุดมันเผิ่มกับคนส่องป่าพี่น้องเช้านี้ หมายเดิมล่ะพี่น้อง โพนเดิม แต่ว่าเพิ่นยังหลายหลายมัน ขุดหลายรอบแล้วก็ยังหลายคือเก่าอยู่ มาลุ้นนำกันพี่น้องเช้านี้ ว่าสิหมานส่ำใด สิได้จักหัวจักโล ไปขุดนำกันพี่น้อง ก่อนสิทำการขุดมันเผิ่ม ก็สิให้พี่ให้น้องเบิ่งลักษณะของใบคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่า FC พี่น้องที่เขามารับชมใหม่บางท่านก็บ่ทันเห็นบ่ทันฮู้ ลักษณะของใบมันเผิ่มก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ คล้ายกับใบผักอีเลิศบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็มีข้อแตกต่างกันอยู่ นี่ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คล้ายกับมันอ่อนพี่น้อง คันไผเคยฮู้มันอ่อนก็สิเคยเห็นใบเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าใบมันอ่อนเพิ่นสิน้อยกว่าใบตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นสิใบใหญ่ ตัวนี้ใบส่ำใบผักอีเลิศพี่น้องนี่ ใบชะพลูล่ะพี่น้อง ส่วนเครือพี่น้อง นี่เครือเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ เครือเพิ่นก็สิเป็นหนาม ตัวนี้เป็นเครือเก่า นี่เครือใหม่เพิ่น นี่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ ที่แตกต่างกันกับเครือกอย แตกต่างกันกับเครือมันน้ำ FC พี่น้องเพิ่นบางท่านก็ว่าเป็นกอย ขุดข้างทางรถแล่นแน่เด้อพี่น้อง สิบ่แม่นกอยพี่น้อง คนละอย่างกับกอย ถ้าเป็นกอยหนามเพิ่นสิถี่กว่านี้ ตัวนี้หนามห่างๆ แต่ว่าคมพี่น้อง มาลุ้นขุดนำกันพี่น้องบาดนี้ หลังจากเอาเครือเอาใบให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ทำการขุด แต่อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าต้องทำเวลา ก็สิมีภารกิจนำล่ะพี่น้องมื้อนี้ เอาเจอแล้วพี่น้อง หัวแรก หัวแรกแหกมา หัวกำลังงามๆ ขุดก็ยากเด้อพี่น้องระวังยานสับมัน โอ้เอ้ย คันมันแซงก็ใส่จัมโบ้ล่ะพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นมันเพิ่มถือว่าเป็นหัวหน่อย หัวหน่อยกำลังงาม พูด เอาผ่าแดดในเด้อพี่น้อง ที่แรกคืมฝนลิ่นสายมาแดดแจ่มเลยตอนนี้ อ้าวนี่หัวหนึ่ง ตัวนี้ว่าแม่นมันแสงเลยพี่น้องพูด ตัวนี้มันอยู่แทนหัวเก่าพี่น้อง นี่ โอ้มื้อนี้มีแต่ใส่งามๆ เห็นหัวเก่าเพิ่นเกือบซับ เพิ่นมาอยู่แทนหัวเก่าป๊าด ขาวจั่วเลย มึงแน่พี่น้อง FC พี่น้องบางท่านว่ามันแซงบ่แม่นเด้อพี่น้องตัวนี้เป็นมันเพิ่ม บ่แม่นมันแซงเอาพัดขึ้นมันย่ำคนขุดมันคือมาแจมแท้น้อบาดเลย เจออีกหัวหนึ่งพี่น้อง เงานี่มีแต่ใส่งามๆเด้อพี่น้องบ่มีหัวใหญ่ กระสมเครือเพิ่นล่ะพี่น้องเครือเพิ่นน้อยๆตามที่เอาให้เบิ่ง นี่ หัวสวยๆ แต่ว่าผ่าแดดแห้งแดดแจ่มขนาดพี่น้องเกาเพิ่นกองถีบเลย หัวเพิ่นนี่สิอยู่ปีหนึ่งเด้อพี่น้องแล้วเพิ่นก็ฟอไป พอหน้าแล้งเพิ่นก็สิฟอ ฟอแล้วเพิ่นก็แตกหนอ แตกหนอเป็นเครือขึ้นแล้วพี่น้องแล้วก็ฟอไปออกหัวใหม่ ระวังปานใดแห่งสับซ้ำพี่น้อง นี่ ขุดไปต่ำเพิ่นปัดอยู่สูงนั่น เอากินได้อยู่ ผลอีกหัวหนึ่งนี่อีกหัวหนึ่งซับคือกันพี่น้องอุ้ยตาเสียดาย จริงๆซับเพิ่นก็กินได้อยู่ แต่ว่า อันซับหลายหลายก็ เวลาเดินทางไกลยากแน่ยันเพิ่นเน่า โอ้ยกองอยู่นี่แล้วหัวคือ ซับก็เอาคือเก่าล่ะพี่น้อง ตาเสียดายแห้งหัวบักงาม โอ้ยเพิ่นสอนกันอยู่นี่หัวมัน ซับอีกหัวนี่ก็ได้ บ่ซับพี่น้องตัวนี้ สวยอยู่นั่น ใส่มันแซง เจออีกหัวหนึ่ง โมโหสิใหญ่ปานใดพี่น้อง ตัวนี้เป็นหัวเก่าเพิ่น อยู่ข้างหัวเก่า แต่ไซส์สิบ่ใหญ่แฮงพี่น้องเหง้านี่ เพราะว่าเครือเพิ่นน้อย ตัวนี้หัวเก่าเพิ่น ป๊าด บ่น้อยตัวนั้น อู้ หัวบักใหญ่เลย ป๊าด แต่ความใจเย็น ความพยายาม ถ้าเฮาใจฮ้อนแฮงก็สับ ใกล้ออกแล้วพี่น้อง โอ้ ป๊าด หัว บ่แม่นหัวน้อยๆตัวนี้ อู้ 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 อุ้ย ถืกอีกแล้ว นั่น คันพ้อหัวหนึ่งยังว่าเพิ่นซ่อนอยู่ข้างในอีกหัว ว่าขุดยากยาก ขุดระวังย่านเพิ่นสับ อยากได้งามๆนี่ใจเย็นพี่น้อง นั่น บ่มีแป้วเลยตัวนี้ อุ้ย สวยๆ ปูน สวยพี่น้องสวย บ่แม่นหัวกอยเด้อพี่น้อง บอกอีกทีหนึ่ง เป็นหัวมันเผิ่ม เอฟซีพี่น้องว่าอันเดียวกันบ่กับกอย บ่แม่นกอยพี่น้อง เป็นมันเผิ่ม ปูนหัวหนึ่งซ่อนอยู่ข้างในพี่น้องนี่ แต่ว่าโดนเสียม โอ้ เสียดายเด้ บ่ฮู้ว่าโดนหลายโดนหน่อย หัวนี่อย่างสวยเลยพี่น้อง ว่าแม่นหัวน้อยๆ บ่แม่น จัมโบ้เลยพี่น้องหัวนี่ กว่าสิได้แต่ละหัวแบบสวยๆ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ใช้เวลา ใช้ความเพียรในการขุดนำ ถ้าบ่งั้นก็ขุดใจเย็น ถ้าบ่ขุดใจเย็นนี่ก็บ่ได้ดีพี่น้อง โดนสับแตกหัก พูนอย่างสวย พูน ป๊าด งามแฮงพี่น้องหัวนี่ ใส่เกือบ 2 โล เฮ็ดของหวานได้หม้อหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง ตัวนี้เอาบ่เบิดพี่น้อง บ่เห็น ใส่มันแซง เหง้านี่เบิดพี่น้อง ก็เลยไปซาวเหง้าใหม่ ฟังเสียงเซาพี่น้อง ซาวมาเหง้าใหม่มาเจอติ่งเพิ่นนี่ น่าสิมีหัวเด้อพี่น้อง ติ่งเพิ่นก็สิคล้ายกันกับมันแซงล่ะพี่น้อง ยามเฮาขุดมันแซงเฮาก็หาติ่งจังซี่ มันเผิ่มนี่ก็คล้ายกันพี่น้อง ฮะ นำเบิ่งติ่งนี่ นำติ่งมาว่ามันหัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ย หัวส่ำหัวมันแซงนี่ ย้อนแสงเลยเด้อพี่น้อง ซาวหานำติ่งเพิ่นพี่น้อง นี่ติ่งเพิ่น ตัวนี้บ่ทันลงหัว นี่ตัวนี้กำลังเป็นหัวส่ำหัวมันแซงพี่น้องนะ นั่น พอดีงามๆ ปลูกก็ได้เด้อพี่น้องรุ่นนี้ แต่เพิ่นยังอยากอ่อนแน่ พ้อหัวแล้วพี่น้องนี่ คาดว่าหัวใหญ่โดนเสียมไปนิดนึง บริเวณนี้คาดว่ามีเบิดละพี่น้องหัวมัน เพราะว่าเครือเพิ่นเต็มอยู่พุ้น ยายเกดเพิ่นแพ็คของแล้วพี่น้อง เดินทางมานำก้น
สวัสดีค่ะ
ยายเกดเพิ่นแพ็คของ เตรียมเดินทางไปหาพี่หาน้องล่ะพี่น้อง ผมก็เลยมาขุดก่อน เอามาแล้วต้อนรับบัดนี้ นี่ละเห็นหัวหนึ่งอยู่นี่ ต้อนรับยายเกดพี่น้อง หัวนี่ หัวใหญ่หื้อหน่อย
โอ้โห
ระวังสับเด้อ คิดว่ามีซ่อนแท้
แต่ว่าสิบ่ได้มาขุดนำ ยังให้มาขุดอยู่เนาะ
อุ้ย ขุดเองผู้เดียวก็ได้หลายอยู่เลยเด้อ
<laughs>
กองจนพูนมีแต่หัวงามๆ ยายเกดเพิ่นแพ็คของถ่าพี่น้อง กลับขึ้นเขาลงห้วยนำ เมื่อวานนี่เมื่อยนำ
โอ้ย คืองามเนาะ
ก็เลยให้เพิ่นแพ็คของ ผมเดินทางมาก่อน ป๊าด อย่างสวยพุ้น
ต้อนรับก็งามเลยเด้อจ้า
พุ้น ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเลย
ขี้ดินมันเซาอมน้ำเนาะ
ดินเพิ่นเซาเปียกเด้ แกะออกง่ายบาดนี้
โอ้ย ว่าหันแกะบ่ออกเด้อ
ขุดรอบแรกนั่น ช่วงนั้นฝนตกหลายพี่น้อง
ป๊าด มาขาวมาอวบคือผู้ขุดเถอะเนาะ มางามแท้
งามแฮง
ขาวเป็นผู้ขุดอะโลด
ฝนเซาตกบาดนี้กับตกอยู่เป็นฝนละอองพี่น้อง
แม่นจ้ะ แม่น
ดินเพิ่นก็เริ่ม เว้าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าดินหมัง อู้ นั่นหัวหน่อยเพิ่นยายเกด ถมไว้แน่
ถมไว้
ฝังกลบไว้ พุ้นฝังกลบทางข้าง เบิ่งแม่นหัวมันอยู่บ่นั่น หื้อฮากไม้ โอ้ ฮากไม้
กูต้องหัก ตาต้องหัก
คาดว่าหลายอยู่ดอกหัวนี่นี่ เตรียมยายเกดมา วังหันมาขุดเสือนไปนิดหนึ่งพี่น้อง ค่อยๆเด้อยายเกด หัวงามแฮง
งามแฮง
หัวอย่างสวยเลยพุ้น มีแต่ไซส์งามๆเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ เห็นว่าเพิ่นขุดนั่น โอ้ย เสือนน้อยเดียวบ่เป็นหยัง
เสือนนิดนึง หัวงามๆพุ้น บ่เป็นหยังซ้ำนั่น คาดว่าสิเต็มเบิดละแถวนี้นี่ ก็สิมีแต่ไซส์นี่ละมื้อนี้
ไซส์งามจ้ะเนาะ
ไซส์พอดี เป็นไซส์มันแซงคือ โอ้ย พอดีงาม พอดีงาม
พอดีคำ
พอดีคำ
น่ะ
โอ้ ขาวงามแฮงพี่น้อง โอ้ย หัวเพิ่นขาวจั๊วะเลย
สะอาดผุดผ่องเลย
มีแต่ไซส์มันแซงพี่น้อง
ไซส์มันแซงเด้อจ้ะนี่
เครือเพิ่นน้อยนี่แหละนะ
เครือน้อย
ก็เว้าบ่ได้เด้ บางอันเครือน้อยๆ แต่ว่าหัวใหญ่ นั่นนั่นแม่นอีกได้นั่น
ใส่
นั่นนั่นใต้เสียมมันนี่นี่นี่เห็นบ่ขาวๆนั่นบ่แม่นบ่
นี่ค่ะ
ปลอดภัยเลยพี่น้องว่านี่ป้าดสวยแฮงพุ่น
ปันบักเขือปันบักอือ
ซ้ำบักเขือนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีเป็นตาฮักพี่น้องของแน่นั่นหัวพอดีงามออกแดดมานี่กะเดี๋ยวก็เกิดใหม่ดอกพี่น้องเฮ็ดบดเฮ็ดลมตอนนี้แม่นไปกะถ้าฮู้ไม้เพิ่นกะพอได้อยู่พี่น้องกะสิเป็นเห็ดหลังเขียวล่ะพี่น้องพุ่นหัวหนึ่งแม่นบ่ยายเกดโอ้ตัวนั้นหัวซับเนาะ
หัวเจ้าซับ
ถ้าไปกะสิหมานคันฮู้หม่องฮู้ไม้กะสิเป็นเห็ดหลังเขียวช่วงนี้
โอ้ยสั่นสูงแฮงทางไป
บางหม่องที่เขาเจ้าเอาหลายๆมันเป็นเขาที่สูงแฮงพี่น้องคนส่องป่ากับยายเกดบ่ถนัดปานใด
ให้มันออกหมายเฮาก่อน
ถ้าไม้ที่ผมเคยได้เคยหมานนั่นเพิ่นเกิดค่อยสิคักเพราะว่าภูตัวนี้เพิ่นสิบ่สูงแฮงเนาะ
แม่นจ้าเพิ่นก็สิบ่เป็นหินโกโกลกเกกนะ
เป็นพื้นดินย่างง่ายสูงกะสูงดินกะไคกว่าหินอยู่
หัวหน่อย
หัวหน่อยใหญ่เติบตัวนั้นนั่นนั่น
โอ้ถากน้อยเดียวนึง
ได้
พอดีคำเลย
บางคนเพิ่นก็มักใส่น้อยๆจังซี่ล่ะ
แซ่บเด้
โอ้ในนี้มีแต่ใส่นี่พี่น้องเบิ่งแน่ขึ้นมานี่
ใส่หัวมันแซง
ใส่มันแซงนั่นใส่เป็นตาฮัก
เอ้ย
นั่น
ตาอ้ออยู่เด้อจ้ะนี่
ว่าแม่นมันแซงถ้ามันแซงก็หัวเกือบเบิดใหญ่พุ่นล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ตัวนี้เป็นมันเพิ่มโดนได้บ่โอ้เสียดายได้บ่นี่หัวใหญ่บ่
บ่บ่น้อยหนึ่ง
โดนถากนิดเดียวได้อยู่คันคิดขุดเห็นหัวเก่านี่เจอหัวใหม่โลดเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นหัวเก่าเพิ่นเน่าสีแดงๆพี่น้องค่อยๆเด้อยายเกดยันซับหัวใหม่เพิ่นนี่หัวใหม่เพิ่น
ต้องเอาเงานี่ออก
เห็นสองเนาะบาดนี้
สองจ้ะ
ดีบ่ดีมีสามมีสี่บ่จักพี่น้อง
เดี๋ยวเคลียร์หนามก่อน
การขุดมันเพิ่มก็ต้องระวังหนามเพิ่นนำล่ะพี่น้องในพื้นมีแต่หนามแต่ดียายเกดมีโต๊ะมานั่งมัน
มือโปร
ค่อยๆ
น่า
ใส่ยางงาม
บ่มีตำหนิเลยเด้อ
มีแต่ใส่เป็นตาฮักเด้อพี่น้องขึ้นมาถึงจอมโพนใส่บ่ใหญ่แฮงเนาะ
จ้า
นั่น
โอ้ตัวนี้ยังน้อย
ตัวนั้นฝังไว้ฝังไว้เพิ่นเกิดใหม่
นั่นซ้อนกันอีกแล้ว
ค่อยๆเด้อค่อยๆ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลุ้นนำยายเกดขนาดพี่น้องคันเห็นหมู่ขุดนี่คันแข้วอยากขุดเองบัดขุดเองผัดเมื่อย
สับพร้อม
สับพร้อมนั่นๆมีซ้อน
มีซ้อนอีก
ข้างในมีซ้อนอีกตกผงแล้วพี่น้องเพิ่นเอิ้นแนวนี้
เอาหาบแม่
ได้บ่
เอาได้แล้วเนาะสบาย
โอ้ยอย่างงาม
ข้อยว่าขอนอยู่นี่เบิดนี่
แม่นกองอกหยวกอยู่นี่แล้วบัดนี้
โอ้ย
หัวงามๆเลยพี่น้อง
นี่อีกจ้า แต่เห็นแวบ
ๆ นี่ละหัวหนึ่งเห็นแวบ
ๆ นั่น
นั่นแม่นอีหลีตัวละ
เดี๋ยวเอาเน่าเอาหัวเก่าออก
หัวบ่น้อยได้ยายเกด
หัวบ่น้อย
จัดว่าสวยหัวนี่
พี่หัวหนึ่งแม่นบ่ โอ้ หัวเพิ่นเน่าจน
เลยหัวเน่าไปหั่นมีสิทธิ์มีหัวอีก
หลายอยู่
หัวสิได้ง่าย งัดดินออกเจอเลยพี่น้อง
เจอ <laughs> ข้าตะกุดเกือบบ่เห็นหมดเด้
นี่ติ่งเพิ่น
ติ่งเพิ่นมาแต่พี้ละจ้ะ เป็นรอย
ติ่งมาแต่พี้
อุ้ย งามเลย
เหง้านี่ยังว่าหัวมีแต่งามๆ ใส่พอดีล่ะพี่น้อง บ่ใหญ่แฮงบ่น้อยแฮง
แม่นจ้า
ประมาณสองหัวต่อโล
สองหรือว่าสามเนาะ
สองสามหัวต่อโล ไงดินออกเจอเลยเนาะ
เจอเลยจ้า
เจอเลยพี่น้องนะ หัวงามๆ ติ่งเพิ่นไปจากเหง้าพี้
แม่น เนี่ย ต้องขุดระวังมัน ย่านมันสับนะ อุ้ยเนาะ
โอ้ย ขาวงามแฮง นี่ติ่งเพิ่นพี่น้อง ติ่งเพิ่นเอาออกจอมโพนนี่ คิดว่ามีหัวเบิดละพี่น้องนี่ ถ้าซาวทั่ว แต่มันก็เบิดแฮงก่อน แต่เพิ่นสิเป็นไซส์บ่ใหญ่แฮงพี่น้อง เทิงจอมโพน หัวใหญ่เพิ่นสิลงข้างล่าง เกดเลย พอแล้วเนาะ
พอแล้วจ้ะ
มีแต่ไซส์พอดีงามพี่น้อง
ถากไปหน่อยนึง
ขุดมื้อแรกกันใหญ่เนาะ
แม่น
นั่นๆ ถากไปนิดนึง
มันก็ยังสั่น
โอ้ หัวบ่ธรรมดาพี่น้อง หัวบ่ธรรมดา จัดว่าสวย จัดว่าสวย ค่อยๆ ค่อยๆ ง่าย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  พูน ปาด อย่างสวยพี่น้อง สองหัวต่อโล 6 ขีดอยู่ดอกหัวนี่ 6-7 ขีดเนาะ
แม่นจ้ะ
ถึงบ่
ถึงอยู่ โอ้ นี่งาม
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังจ้ะ
โดนส่ำนั้นนิดเดียว มีอีกบ่ น่าสิมีเด้
เดี๋ยวค่อย
ค่อยๆ เด้ บ่น้อยเด้นั่น
โอ้
ว่าแต่น้อย โดนถากไปนิดนึง
มากองอยู่นี่เนาะ
หัวบักงาม โอ้ ตกผงพี่น้อง ตกผงหัวเก่าเพิ่น ต้องมีหัวใหม่
นี่เด้หัวใหม่
<laughs> เขาบ่เอิ้นหัวดอกจังซั่น
นี่
นั่น มีแม่นบ่
มี
นั่น นี่
บ่พี่
หัวน้อยบ่ว่างั้นนะ
เออ แม่
ลุ้นขนาดเด้อพี่น้อง ขุดมันเผิ่ม บ่แม่นเนาะ หัวเก่า โอ้ย อุ้ย พี่ ค่อยๆ ค่อย
ๆ หัวน้อย
หัวน้อย หัวน้อยเพิ่นนี่หลายพี่น้อง เต็มอยู่ หัวเก่าไอ้เต็มอยู่เนาะนั่นเนาะหนาสิมีหัวใหม่ปกติเพิ่นสอนหัวใหม่ไว้
เพิ่นก็ต้องสอนอยู่ดอกบ้านถึง
ดึงหัวเก่าออกเจอหัวใหม่หัวใหม่สองเนาะ
แม่นจ้ะ หัวใหม่เบิด ใหม่อีหลีเด้อพี่น้อง
ไม่แบบแจ่มเลยเนาะ
แม่นใหม่เยี่ยมเลยจ้ะ
พูนปื้ย มีแต่หัวแจ่มๆพี่น้องมื้อนี้
ใส่พอดี
ฝนเศร้าตกบัดนี้ดินบ่กอเพิ่นเนาะ
เวลาขาวงาม
ละขาวงามบัดนี้
บัดนี้ปลูกไว้
เนาะตาเสียดาย
ว่าสิบ่ทับ
โดนถากไปนิดนึงบ่เป็นหยังดอกกำนั้น
จิบๆเนาะ
ปานนี้เห็นก่อนก็ยังระวังก็ยังโดนอยู่เด้อพี่น้อง
ที่ละหัก
หากใหม่มันหลายแห้ง
หัวมันกลมดีเนาะ
หัวกลมงามแห้ง
ขาวกุนุ่ม
ค่อยๆค่อยๆอย่าเกตสิออกแล้วสิออกแล้ว รุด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 
ค่อยเศร้าซับดอก
บุ้ยจัดว่าสวยเลยพี่น้องป้าด
นวลนี่ไม่เป็นก้นบักตาลเนาะ
ปั้นก้นบักตาลเนาะ งามแห้งพี่น้อง
โอ้ข่อยว่าสิบ่ให้มีตำหนิเด้อพี่น้อง
เอาบ่เป็นหยังซ้ำนั่น
หน่อยเดียวนึงเนาะ
นิดเดียวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซ้ำ
อุ้ยโล
โลขึ้นเนาะ
โลขึ้นเลยจ้ะ
หัวน้อยๆเพิ่นนี่หลายๆพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นสิได้เป็นพันธุ์ต่อไปสาวเบิดนี่ก็สิพ่อแล้วล่ะพี่น้อง
เพิ่นมีฟังไว้
หมานหลายแหละตอนนี้ นี่ตอนหนายายเกดนี่ขาดว่ามีอีกแถ่จักสองสามหัวเจออีกแล้ว ใส่นารักตัวนี้
ใส่นารักจ้ะ
พูน
จุไปหน่อยหนึ่ง
จุอยู่บ่
จุหน่อยเดียวนี่จ้ะ
อ๋อบ่เป็นหยังยังว่าสิมีตอนหนายังว่าสิมีหลายอยู่ดอกตัวใดก็บ่ทันยายเกดงัดจักเทื่อพี่น้องพูดงัดขึ้นมามีแต่หัวมันบาดนี้
บางทีเรา
แต่ว่าเป็นใส่พอดีเป็นตาหัก
แต่ตัวหนึ่งสีฟังไว้เนาะ
หน่อยๆฝังไว้ตัวนี้ใส่ได้อยู่ เอาพ่อละพี่น้องสำหรับเสานี่มาเบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมานกสิขุดเอาประมาณนึงละพี่น้องที่เหลือน่ะก็ปล่อยไว้เพิ่นเป็นพันธุ์ต่อไปกะขุดไม้เก่าเนาะโพ่นเก่าขุดหลายรอบแหละพี่น้องก็ได้หลายแห้งโพ่นนี่ แต่ว่าก็สิได้เศร้าขุดเลยล่ะพี่น้องเพราะว่าสิไว้ให้เพิ่นเป็นพันธุ์เนาะ
จ้า
ให้เพิ่นปงเพิ่นงอกก็อีกปีสองปีก็มาขุดได้คือเก่าพี่น้องโพ่นนี่รอบต่อไปแห้งสิขากหัวเพิ่น
หัวมันมีแต่หลุน
แม่นเพราะว่าดินหลวม เอาเช้านี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องยายเกดเดินทางมาตามหลังพอดี
โอ้ยมายามใดกับหมานเด้อคนหมาน
มางัดเอางัดเอาเนาะ
แม่นจ้า
เอ้ยเขาท่าแห้งเบิ่งแน่พี่น้องพูนยอดได้ยอดหมานก็ประมาณ10 โลเนาะ
10แม่นจ้ะ10 โลอยู่
ขาด10 โลก็ขาดบ่หลายดอกพี่น้องก็สิขุดเอาซ้ำหนึงละพี่น้อง พอได้ฝากพี่ฝากน้องที่เพิ่นทักทายเข้ามา ขุดไปหลายหลายก็กินบ่ทันก็เอาไปเฮ็ดพันธุ์เองก็หลายเด้อพี่น้อง
อยากได้แต่รุ่นนี้ละพันเด้อนี่ <laughs> แม่นก็สิเอาพันธุ์นี่ละหลายกว่าหมู่
พันธุ์นี่เนาะ หัวกลมมันสิมีหลายพันธุ์เด้อพี่น้องมันเพิ่มนี่ พันธุ์หนึ่งนั่นเพิ่นสิเครือใหญ่แล้วก็หัวเพิ่นสิยาว
หัวยาวคือบัก
ซ้ำบักโตนเนาะ
หนามเนาะแม่นจ้ะ
ซ้ำบักฟักบักโตนนี่พี่น้องพันธุ์หนึ่งตัวนี้สิเป็นพันธุ์หัวป้อมหัวกลม
กลมอีหลีจ้ะนี่
พันธุ์นี่ส่วนมากสิบ่เป็นเส้นเนาะ
จ้า
ถ้าพันธุ์หัวใหญ่หัวยาวส่วนมากเพิ่นก็คันใหญ่แห้งเพิ่นก็สิเป็นเส้น เช้านี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่พอดีเฮ็ดพันธุ์นี่
รุ่นมันแซงเลยจ้ะนี่
รุ่นมันแซง ในการเอาไปทำพันธุ์เอาไปปลูกนี่ก็ เอาไปฮอดบ่ต้องปลูกเลยก็ได้พี่น้องหรือว่าสิปลูกเลยก็ได้คือกัน ถ้าว่าบ่ปลูกเลยก็เอาไปวางไว้ซื่อๆฮอดเดือนพฤษภาคมเพิ่นสิเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้าพี่น้อง
คันเพิ่นเหี่ยวจะตกใจเด้อจ้าเดี๋ยวพฤษภาเพิ่นก็แตกยอดจ้า
พอฮอดเดือนพฤษภาเพิ่นก็แตกหน่อเองเพิ่นเฮาวางไว้ตามดินที่มีความชื้นแหน่จักหน่อยหนึงในห่ม
คันหัวใหญ่จั่งซี้เราก็ผ่าสามผ่าสี่ได้เด้เนาะ
ได้ถ้าหัวใหญ่แห้งผ่าสองผ่าสามนี่เพิ่นก็แตกงอกเบิดพี่น้องในการปลูกก็ง่าย เช้านี้ไว้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง คอยลุ้นนำกันมื้ออื่นว่าสิหาอยู่หากินแนวใดพี่น้องสำหรับเช้านี้ก็ขุดมันเพิ่มก็มานอยู่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง พี่น้องสำหรับเช้านี้กับพ่อพี่พ่อน้องรูปแบบนี้ล่ะพี่น้องมื้ออื่นก็คอยพ้อคนส่องป่ากับยายเกดในรูปแบบอื่นรูปแบบใดตัวนี้ก็ คอยรอลุ้น
ไปรุ่นนำกันจ้า
คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสำหรับเช้านี้อยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่มื้ออื่นวันที่1บ่มื้ออื่น
เดือนนี้มี31เด้
บ่
อ่ะ
ตุลาคมนี้มี31เนาะ
แม่นจ้ะ
เดือนตุลาคมพ้อกันอีกมื้ออื่นมื้อนึงพี่น้องหลังจากนั้นก็เป็นเดือนใหม่ละบัดนี้ เดือนพฤศจิกาเนี่ยสิเกิดหลายได้เฮ็ดบท
แม่นจ้าคันเพิ่นหนาวเนาะ
ก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้องถ้าเพิ่นหนาว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีแม่งพ้อกันใหม่พี่น้องมื้ออื่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ